ไม่เคยสำคัญ ฉันไม่เคยรู้สึก ในส่วนลึก เธอไม่เคย อยู่ในนั้น เลยเพราะเราสองคน
ศรีตรัง
เป็นแค่ลมที่พัดมา
พี่รักศรีตรังนะ
เหมือนพบกันด้วยความบังเอิญ และคงเป็นได้แค่นั้น ที่ยิ่งนานวันยิ่งเจอกันมันมีอะไรเปลี่ยนไป จะทำให้หวั่นไหวในหัวใจไม่เคยเป็นแบบนี้ กว่าจะรู้ เธอก็อยู่ในลมหายใจ จากคนที่เคยแข็งแรงตอนนี้มันช่างอ่อนไหวไม่รู้เป็นอะไร ภาพของเธอวนเวียนในหัวใจเพราะรักเธอไปเมื่อไร ไม่รู้ตัว ไม่เคยรู้เลยฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าวันนี้ทำไม เฝ้าคิดถึง เธอแค่สบสายตา มีอะไรผิดเพี้ยนไป
สีก็รักพี่เพชรค่ะ
เหมือนว่าเรานั้นเคยรักกัน หัวใจมันบอกอย่างนั้น ที่ยิ่งนานวันยิ่งเจอกันมันมีอะไรเปลี่ยนไป จะทำให้หวั่นไหวในหัวใจไม่เคยเป็นแบบนี้ กว่าจะรู้ เธอก็อยู่ในลมหายใจ จากคนที่เคยแข็งแรงตอนนี้มันช่างอ่อนไหวไม่รู้เป็นอะไร ภาพของเธอวนเวียนในหัวใจเพราะรักเธอไป
เชิญ
เมื่อไร ไม่รู้ตัว
นี่น้ำครับทานได้สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ไม่ได้ใส่ยาอะไรทั้งนั้น
ฉัน ไม่กระหาย
ไม่เหมือนผมเนาะ
กว่าจะรู้
ผมเนี่ยกระหายบ่อย
เธอก็อยู่ในลมหายใจ
ว่าแต่
จากคนที่เคยแข็งแรงตอนนี้มันช่างอ่อนไหวไม่รู้เป็น
เราจะทำอะไรกันดี
ฉันจะเลี้ยงข้าวคุณ
คุณแถวคอนโดผมเนี่ยร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะแล้วเขาก็มาส่งถึงที่ด้วย สั่งเข้ามากินในนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปข้างนอกเราจะได้มีเวลาคุยกัน
โทษนะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะให้นั่งกันเฉยๆแบบนี้เหรอคะ
ก็นั่นไงครับผมก็เลยขอความคิดเห็นจากคุณว่า เราสองคนเนี่ย จะทำอะไรกันดี
ไม่เคยสำคัญ
ถ้าคิดจะเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะคะ ก็กรุณาให้เกียรติกัน อย่าพูดจาสองแง่สองงามแบบนี้
นี่คุณเข้าใจผิดไปกันใหญ่ละ ผมหมายถึงว่าที่เราจะทำอะไรกันเนี่ยหมายถึงว่าเราจะดูหนังเราจะกินข้าวหรือเราจะเล่นเกมหรืออย่างอื่น คุณคิดว่าผมจะทำอย่างอื่นกับคุณนะ คุณ ไปทานกาแฟกันดีกว่า
ดีค่ะ
ที่ยิ่งนานวันยิ่งเจอกันมันมีอะไร
ไม่ต้องระวังตัวหรอกคุณ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
ให้หวั่นไหว
เอาไปสิ
หัวใจ ไม่เคยเป็นแบบนี้ กว่าจะรู้ เธอก็อยู่ในลมหายใจ จากคนที่เคยแข็งแรงตอนนี้มันช่างอ่อนไหวไม่รู้เป็นอะไร
โถแม่คุณ
ภาพของเธอวนเวียนในหัวใจเพราะรักเธอไปเมื่อไร
นอนซะสวยเลย
ไม่รู้ตัว
อะไรคุณ
ไม่มีมารยาท
อ้าว ผมก็เห็นคุณนอนอยู่กลางบ้านแบบนี้นึกว่านอนรอให้ผมมาหอมแก้ม
ฉันไม่เคยเข้า
จะบ้าไง ฉันนี่นะจะมานอนร้อยคุณมาหอมแก้มอ่ะ
คุณปกติคนนอนหลับเนี่ยเขาไม่นอนกลางบ้านแบบนี้หรอกแล้วก็เขาคงจะมีการน้ำลายไหลกลางแข้งกลางขานี่คุณนอนเหมือนโพสท่าถ่ายแบบแบบเนี้ยผมว่าชัวร์
คนบ้า ฉันไม่ใช่คนเสแสร้งนะ
คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติของคุณเป็นคนนอนสวย
หัวใจมันบอกอย่าง
ก็ดีผมชอบ
ที่ยิ่งนานวันยิ่งเจอกันมันมีอะไรเปลี่ยนไป
ไอ้บ้านี่ ไม่มีอะไรทำมั้งเหรอฮะมาจับผิดคนเขาตอนนอนแบบเนี้ย
จับผิดเนี่ยก็ดีกว่าจับถูกนะครับเพราะว่าถ้าจับถูกเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง
ออกไปจากบ้านของฉัน
เอาใหม่คุณไม่ลองพูดกับผมดีๆเหมือนที่คุณชอบพูดกับพี่เพชรของคุณล่ะครับ
ออกไป
ผมให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งพูดเพราะๆนิ่มๆกับผมหน่อยไพเราะไพเราะผมอาจจะยอมรับก็ได้ว่าผม
รักเธอไปเมื่อไร ไม่รู้ตัว
นี่คน
มานี่เลย
กว่าจะรู้
นี่เราจะพูดกันดีๆไม่ได้
อยู่ในลมหายใจ
ต้องนั่ง
จากคนที่เคยแข็
ก็คนอย่างคุณพูดไปก็ไม่รู้เรื่องและอีกอย่างฉันก็ไม่อยากพูดด้วย
ง ไม่รู้เป็นอะไร
ลุงสม คุณพงษ์ทางนี้ค่ะ
ด้วยความเคารพสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูเหมือนคุณพอกำลังจะกลับ
ใช่ค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่กรณ์ ขอโทษนะคะ